รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดลองพักสมองลองเข้ามาดู ก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดอยากรู้ว่า
พร้อมนะ
โอ้ยคุณขา
ยัง
เริ่มสติ
อะไรฮะ
เมื่อกี้คุณพูดไปยังวะ
อย่าพูดไปแล้ว เข้าไปนู่นเลยรอตรงกลางเลย
โอเคโอเค
กายเข้ามาแล้วก็ค่อยแท็กตัวออกมาพูดตรงกลางหน่อยดิกลาง
ช้อนเลย
พร้อมไหมคะ
เข้ามาอีกเข้ามาอีก
ถ่ายช้อน
เข้ามาพร้อมห้าสี่สามสองถอย ดี
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะ
เลี้ยงไว้
เข้าสู่รายการ The Chef โต๊ะนี้มีใครนะคะเราจะเริ่มการแข่งขันกันเลยนะคะ
ครับ
ระหว่างคุณพลกับเชฟโหน่งนะคะเราจะเริ่มจากคำนี้นะคะ หมูหมึกกุ้งเอามาหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่งนะคะพูดทีละคนนะคะพูดให้ถูกด้วยนะคะพร้อมนะคะ
พูดด้วยเหรอครับ
ต้องพูดค่ะ
ได้ครับ
พร้อมนะคะหมูหมึกกุ้งเอามาหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
หมูหมึกกึ้ง
กึ้งกึ้งหมูหมึก
คัดคัดคัดไม่ตีฮะไม่ตีไม่ตีออกทีวีไม่ได้ออกทีวี
อ๋อโทษค่ะโทษค่ะ
คุกกี้ไม่เอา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 เล่นดีๆ
ได้
นะดีๆขออีกทีนะเข้าตรงนี้เลยนะ
เอาเอาซ่อมจิ้มได้ไหมคะ
ไม่ได้ไม่ได้ฮะพร้อมนะเข้าตรงนี้เลยสอนสอนภาษาห้าสี่สามสอง
เอาละคะพูดคำว่าหมูหมึกกุ้งเอามาหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่งนะคะ
หมูหมึกกึ้ง
กึ้งไหนละกุ้งค่ะ
หมูหมึกกุ้ง
หมึกกุ้ง
หมูหมึกกุ้ง
เอามาหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
เอามาหุงตุ่มตุ่มตุ้มตุ้ม
โอ้ยยืนยืนท่องไว้นะคะ
ครับ
อ่าต่อไปคุณค่ะหมูหมึกกุ้งเอามาหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่งค่ะ
หมูหมึกกุ้งอุ่นหุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
เฮ้ยไม่ใช่คุณค่ะหมายถึงผู้เข้าแข่งขันสิคะ
ชี้ไกลๆสิคะ
ก็เนี่ยค่ะมือสั้นๆ
เอ่อเอ่อเอ่อคุณคุณโอ่งครับช่วยขยับตัวมาขวาหน่อยครับคุณคุณเดินได้ไหมฮะ
ได้ครับ
ขยับมาใกล้มากก่อนหน่อยครับ ขยับมันจะได้คู่กันเฟรมเฟรมคู่กันเมื่อกี้หลุดนะฮะ
เอาดึงลุ
งพลเข้าไปดึงลุงพลเข้าไปชิด
นี่ค่ะ
ทำไมไม่ไม่เอาดอลลี่มาช่วยเขาล่ะครับ
ไม่ได้
พักนี้เขาไม่ค่อยขยับตัวจริงๆเลยนะ
ขออีกทีนะครับ
พร้อมแพ้ไหม
ห้าสี่สามสองเข้าครับ
เอาค่ะต่อไปคุณนะคะหมูหมึกกุ้งเอามาหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
หมูหมึกกุ้งเอามาหุงตุ๋นตุ๋นต้มนึ่ง
หึงไหนล่ะครับไม่ต้องหึงค่ะหุงค่ะ
ค่ะ
หมูหมึกกุ้งเอามาหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
หมูหมึกกุ้งเอามาหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่งหมูหมึกกุ้งเอามาหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
พอแล้วค่ะคำนี้อาจจะยากไปงั้นเอาคำนี้นะคะ
ครับ
เช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดฟักผัดอะไร
เช้าพาดผัด
ฟาดไหนล่ะครับฟาด
เช้าฟาดผัดฟัก
ค่ะ
เย็นฟาดฟักผัด
อ่าโอเคดีมากค่ะคุณ
ฟ้าฟาดผัดฟักเป็นฟาดฟักฝัก
ตั้งใจสิคะ
อ่าคัดครับคัดครับไม่ตีนะฮะไม่ตี
โทษโทษที
ไม่ตีนะฮะตอนนี้ส้มปล่อยไม่มีอะไรต้องยืนดูเขาเล่นนะ ต้องต้องต้องยอมยืนตายแป๊บนึงนะ อย่าไปหยิบอะไรเดี๋ยวล็อกเขาเสียโอเคพร้อมห้าสี่สามสอง
เช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดฟักผัดค่ะ
เช้าฟาดผัดพัดเย็นฟาดฟัดผัด
พัดไหนล่ะคะเช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดฟักผัด
ฟัดฟัดผัดฟัดผัดฟัดฟัดผัดโอ้
รัวไปค่ะไม่เอาค่ะเอาคำนี้ดีกว่านะคะไม้กระแตะแหกแหกดูรู้แต่
ไม้
คัด คัดเลย
อะไรล่ะคะ
อะไรของคุณเนี่ยคุกกี้นี่รายการอาหารไม่ได้มาโชว์ตลก คุณทำอะไรกันเนี่ย
อันนี้คุณบิ๊กคะคุณนี่เรื่องเยอะนะคะถ้าคุณไม่ชอบเนี่ยคุณก็มาเป็นพิธีกรเองเลยค่ะคุกกี้ไม่เป็นแล้วค่ะ
อุ้ยดีเลยค่ะดีเลยค่ะฉันรำคาญคุกกี้ค่ะ
นี่ถ้าผมไม่เป็นมันจะดีเหรอครับ
เออเอางี้ป่ะมันน่าจะดีนะครับเดี๋ยวผมขอฝากน้องชายของผมนะเพราะว่ารายการมันจะได้ดูอินเตอร์สักนิดหนึ่งรับรองถ้าเขาไปร่วมรายการด้วยรับรองแจ่มเลยใช่ไหม
ใช่ครับเฮ้ยแล้วมึงทำได้เหรอ
ไม่ได้เลย เดี๋ยวผมฝากสักคนได้ไหม
อ่าได้
ให้เขาร่วมรายการโอเคไหม
ผมว่ายืนตรงนี้ดีกว่า
ทำไมครับ
ยืนตรงนี้ดีกว่าเดี๋ยวผมจะสื่อสารกับเขาไม่รู้เรื่องอะสิใครคุยกับเขารู้เรื่อง
โอ้ยไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวส้มช่วยแปลให้
ส้มจีน โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวผมจัดการให้ครับทางนี้
ได้ได้ได้
ครับผม
แล้วก็จะเขามาด้วย
ไม่เอาฮะไม่เอาอยู่นี่เลยนั่งดูมอนิเตอร์แล้วกัน
นั่ง โอเคเดี๋ยวเป็นเองไอ้หนูไปตรงนู้น
อ้าว
ไปนู้น
ก็เมื่อกี้ผมถ่ายตรงกลาง
เริ่มตรงนี้
ไม่ใช่ไปตรงนู้นแล้วก็ค่อย dolly ตัวเองเข้ามาแล้วก็นับให้พี่ด้วย
พร้อมไหมครับ
พร้อมไหมครับ
พร้อมแล้วนับมา
นับ
พร้อมแล้วห้า หก เจ็ด แปดเก้าสิบ
มึงจะนับถึงเช้าเลยหรือไงเนี่ย
เอาไปนับยังไงผมไม่
นับถอยหลังมา
อ๋อ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งหนึ่ง
คุณถอยหลังทำไม
เอาเขาบอกให้ถอยหลัง
นี่นี่โนโนโนนับถอยหลังแต่ไม่ต้องถอยหลังนับ
เฮ้ยไม่ไหวกับพวกมึงแล้วรำคาญ
รู้ไม่ไหวจะล่วงอยู่แล้วรู้อยู่
มันจะล้มเป็นลม
ใจเย็นๆแป๊บเดียวเดี๋ยวเข้าแล้วเนี่ยเอานับมา
ห้าสี่สามสองเทปไป
สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ The Chef โต๊ะนี้มีใคร และวันนี้นะครับเมนูที่เราจะแข่งกันคืออะไรครับคุณส้มปล่อย
บอกเลยค่ะว่าเป็นเมนูที่ยากที่สุดในโลกเลยล่ะค่ะ
เฮ้ยเมนูอะไรครับ
มันก็คือเมนู ไข่ต้มค่ะ
เป็นเมนูไข่ต้มที่ทำจะ
อะไรอะคะ
นี่ถามเลยมันยากตรงไหนไอเมนูไข่ต้ม
คุณไม่รู้อะไรรู้ไหมคะว่าเมนูไข่ต้มเนี่ยเป็นเมนูที่เราจะทำให้มันยากขึ้น
มัน
มันคือไข่ธรรมดานะคะแต่เราจะต้มให้มันเป็นไข่ออนเซ็นค่ะ
แล้วยังไงฮะ
ค่ะถ้าหากว่าพร้อมแล้วนะคะก็เริ่มกันเลย
พร้อมไหมครับผมนับหนึ่งถึงสามแล้ว
ให้เวลากี่นาทีครับ การแข่งครั้งนี้
กี่นาทีครับต้มไข่ก็ไม่น่าจะเกินเจ็ดนาที
ใช่ค่ะ
ผมเคยต้มเจ็ดชั่วโมง
โอ้
ทำไมนานจังฮะ
ออนเซ็นคุณต้อง
อ๋อ
ไฟเบาๆกลับขวา
อ๋อไอ้เนี่ยไปเอาไปแช่ในบ่อน้ำแร่
โอเค
นะครับเอาตรงนี้ก่อนเลยนะครับนับหนึ่งสองสามแล้วหยิบไข่แล้วก็ทำการต้มได้เลย
แข่งเลย
นะฮะพร้อมนะฮะทุกคนพร้อมนะครับห้าสี่สามสองหยิบไข่ครับ
มาค่ะตึมดำดำดำ
เอาละหยุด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 
อะไร
อะไรเมื่อกี้
ประทุบมือฉัน
ให้สัญญาณเขาบอกว่าหยุดได้แล้วตอนนี้เรารู้แล้วเราได้ผู้ชนะแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวอาจารย์บ้าเปล่า
ไข่ยังไม่ทันได้ต้มเลยตอนนี้รู้แล้วแค่หยิบไข่ก็รู้แล้วว่าคุณพลเป็นผู้ชนะตบมือสิรออะไร
อะไรวะ
เดี๋ยวครับอะไรผมขอประท้วงครับ
เออผมก็อยากจะประท้วงเหมือนกันอ่ะงงงไงก็ไม่รู้
นี่คุณจะงงอะไร
แค่หยิบไข่ได้ชนะกันอะไรได้ยังไง
แค่หยิบไข่ก็รู้แล้วคุณนงต้มไข่ไก่ใช่คุณพลต้มไข่เป็ดครับเป็ดกับไก่ อะไรสำคัญกว่ากัน
ก็ต้องเป็ดสำคัญกว่าสิคะเพราะว่าเป็ดเป็นเจ้าของรายการค่ะ
ใช่
มีใครจะคัดค้านไหม
ไม่มีไม่มีครับโดยเฉพาะผมผมก็รักเป็ดเป็ดเชิญยิ้มน่ารักที่สุด
โอ้โหโอ้โห
อย่างนี้เขาเรียกว่าอยู่เป็นค่ะ
ระหว่างโยเราสองคนจะรวยแล้ว
เดี๋ยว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 ใครใช้แกมาเสนอหน้าจะข้ามศพฉันไปก่อนเลย
เดี๋ยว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 แกก็เหมือนกับลิงออกไปเลยของฉันคนเดียวคุณเป็นต้องเป็นของฉัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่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 ฉันก็ชอบเขาเหมือนกัน
ออกไปเลยค่ะออกไป
ยื้อกันมาแย่งกัน
คุณคุณคุณพลแย่งไป
จะได้จบ
ก็เป็นของ
เฮ้ย ไปกันใหญ่แล้วเนี่ยคุณอะไรคุณปิ๊ก เอาไงดี
คุณชนะ
ตายแล้ว
เป็นอะไรคะ
จะหาเมนูอะไรให้คุณหนูเขาทานดีนะ แพ้แป้งสาลีนะคุณหนู
โอ้ยคุณพลยังไม่นอนเหรอคะเนี่ย
กำลังหาเมนูให้คุณหนูทานอยู่นะครับ
หุยน่ารักอ่ะป่านนี้แล้วอ่ะคุณพลขาไม่ต้องไปหาอะไรเยอะแยะหรอกค่ะ คุณพลคะ ถ่ายคลิปกันไหม
ถ่ายคลิปทำอาหารนะมันดึกไปหรือเปล่าครับเนี่ย
อุ้ยคลิปอย่างอื่นบ้างก็ได้ค่ะ
เอ่อคลิปอะไรนะครับ
คุณพลคะ
ครับ
โอ๊ยโอ๊ย
อุ้ย
โอ๊ย
คุณหนูเป็นอะไรครับ
คุณพลเมื่อยค่ะ
เมื่อย โอ้คุณหนูครับคือคือผมมาเป็นพ่อครัวนะครับผมไม่ได้เป็นหมอนวด
คุณพลขา
ครับ
ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์สิคะอาชีพเสริมอะค่ะเคยมีไหมคะ
ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์คุณคุณนะครับ
อะไรคะ
ผมเคยได้ยินว่าพอเวลาแต่งหน้าทีไรเนี่ยจะมีคนชวนคุณไปบอกว่าเฮ้ยขอเวลาเหนื่อยสักสามสิบนาทีได้ไหมอะ อ๋อเฮ้ย
อันนั้นผัวฉันค่ะ
อ๋อผัว
เก่าค่ะ
ผัวคุณพูดอย่างนี้เหรอ
ใช่ค่ะแต่งหน้าไม่ได้เลยค่ะ
แต่งหน้าเป็น
เป็นชวนเป็นชวน ทุกคนคะ
ขา
ถ่ายคลิปกันปะคะ
ถ่ายคลิปอะไรไม่เอานะ
อุ้ยอุ้ยมุ้ยอะคุณพลคุณพลมานี่หน่อยค่ะ
คือ
อย่าเพิ่งรีบนอนเลยนะคะ
คือคือผมผมจะนอนครับเพราะว่าพรุ่งนี้ผมต้องไปจ่ายตลาดให้คุณหนูแต่เช้าเลยนะครับ
คุณพล มานั่งตรงนี้ก่อนนะคะอย่าเพิ่งรีบนอนเลยนะคะคุณพลค่ะคือแบบว่าคุณพลรู้หรือเปล่าคะ
ครับ โอ้โห
คือว่าฉันเมื่อยมากเลยคุณพลนวดให้หน่อยได้ไหมคะ
โอ้โหนี่ลักษณะนี้ไม่รู้ใครจะนวดใครนะครับเนี่ยโอ๊ยโอ๊ยโอ้โหเป็นกาโอ้โห โอ้โห โอ้โห
คุณพลค่ะ
โอ้ย นี่ไอ้ไอ้ นี่ โอ้ย อะไรนักหนาเนี่ย
เฮ้ย
ว้ายตายแล้วผีตายโหงเหรอคะเนี่ย
โอ้ย มันไม่ใช่ทีวีใต้หงครับคุณหนูครับคือคนนี้คือ แฟนผมเองครับ
แกจะกำลังจะทำอะไรผัวฉัน
นี่ฉันไม่ได้ทำอะไรเดี๋ยวนะนี่คือแฟนคุณพลเหรอคะ
แฟนผมเองครับ
เฮ้ยตายแล้วคุณพลคะ ว้ายหน้าเขาโดนอะไรคะคุณพล
หน้าเขาเขาเขาแพ้โบท็อกนะครับ
ฮะ
ตอนแรกหน้าเขาตึง นี่คุณหมอนัดไปแก้อยู่ครับว่าจะฉีดฟอร์มาลีนเข้าไป
เฮ้ยน่ากลัว
นี่นี่นี่ผัวนะไม่โกรธนะถ้าเป็นคนอื่นนะ
หยอกเล่นจาก
แหมทำไมทำไมแกสวยตายแล้วฮะฮะสวยตายแล้วแก
ทำไม
ทำได้อย่างฉันไหมฮะ เนี่ยถุงใต้ตาเนี่ยทำได้ไหม
ทำอะไรอ่ะ
มันต้องความสามารถเฉพาะตัว
อ๋อมีถุงใต้ตา
ใช่
อุ้ย
เนี่ยอย่างเงี้ยทำได้ไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยย่นๆอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยทำได้ไหม อย่างรูปร่างอย่างเธอมันทำได้แต่แบบเนี้ยมันทำยาก
เออ นะความสามารถพิเศษนะ
เป็นไงอ่ะจ๋อย
น่ากลัว
จ๋อย
นี่ แกออกไปเดี๋ยวนี้นะนี่มันบ้านฉันแกไม่มีสิทธิ์ขึ้นมาในนี้
โอ๊ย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 เดี๋ยวว่าจะเข้าบ้านเธอเลยนี่ฉันเอาเสื้อผ้ามานอนกับผัวเลยนะเนี่ย
ไม่ฉันไม่ยอมนะนี่แกออกไปเลยนะฉันไม่ให้แกอยู่ที่นี่ฉันไม่ให้แกอยู่ด้วยกัน
ตายตายอะไรกันคะอุ้ยตายแล้วอ้าวสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่โวยวายอะไรกันอย่างนี้เนี่ยฮะแล้วถ้าเกิดว่าคุณพ่อคุณมาเห็นเนี่ยคุณพ่อคุณจะด่าเอานะคะ
นี่เดี๋ยวชบอยเอาขาลง หุบปากไปเลยแล้วจัดการนี่ลากมันออกไปจากบ้านเรา
ใครลากใครคะ
ผีเด็กผีสุก
ผีดิบผีสุก
น่ากลัว
อุ้ยตายตายคุณขาทำไมหน้าตาอัปลักษณ์น่าเกลียดอย่างนี้ล่ะคะ
เดี๋ยวก่อน
โตเลยที่รักตอบโต้
มึงก็กลัวไม่ต่างกันเท่าไหร่หรอก
นี่เดี๋ยวยังปากดีนี่คุณหนูคะเอางี้เดี๋ยวฉันจัดการมาเองเดี๋ยวจะไปเอาข้าวสารเสกนะคะแล้วเอาน้ำมนต์มานะคะแล้วจัดการซัดมาให้เสร็จแล้วก็จับมันใส่หม้อแล้วถ่วงมันไปกับฉันค่ะ
ใช่ค่ะ
เอ้ย ทำไมถ่วงไปสองคนล่ะครับ
ไปดูเอาความประพฤติมันค่ะ
โอ้ยไม่ต้องถ่วงอะไรทั้งนั้นครับคนนี้แฟนผมครับไม่ใช่ผีสางครับ
อะไรนะ
แฟนผมเอง
คุณโกหกหรือเปล่าเนี่ย นี่คุณคะจะเอายายมาอาศัยอยู่ด้วยก็ไม่เป็นไรไม่ต้องไปหลอกไม่พุ่งเป็นแฟนอะไรหรอกค่ะ
ไม่ใช่ยายนี่รุ่นเดียวกันเลย
นี่อยู่ข้างถีบให้ทีสิ
นี่คุณรถหยุดอย่าไปแตะต้องมันนะ
ทำไมผมจะแตะไม่ได้อ่ะ
นี่ถึงจะคนถึงจะผีก็ไม่มีสิทธิ์อยู่ที่บ้านฉันเพราะบ้านฉันไม่อนุญาตให้แกอยู่ที่นี่ออกไป
ไม่ไป
นี่ได้คุณหนูเอางี้
เฮ้ยคุณบอล
ถ้าคุณหนูไล่แฟนผมผมก็จะไปกับแฟนผมด้วยผมไม่อยู่หรอก
ไปไงเขาหลงเขาหลง
โอ้ยตายแล้ว โอ้ยยอมนะคะคุณหนูนี่คุณหนูเนี่ยไปลาหมาตายแต่นะคะสภาพคุณหนูสู้แก่นี่ไม่ได้นะคะคุณหนูดำดินหนีไปเลยค่ะ
ไม่ต้องมาซ้ำเติม นี่ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้นะ
คุณพลไปไหนไม่ได้ทั้งนั้นแหละค่ะ
ทำไมผมจะไปไม่ได้ทำไม
ก็เพราะคุณพลเซ็นสัญญาฉบับนี้ไว้ถ้าคุณพลผิดสัญญาคุณพลจะต้องจ่ายมาสิบล้านบาทค่ะ
ที่รักเราคงไปไหนไม่ได้แล้วล่ะเราจะหาเงินที่ไหนไปชดเชยกันต้องสิบล้านน่ะ
เพราะฉะนั้นแก อีนางผีตายโหงออกไปจากบ้านฉันซะ
ไม่ไปและฉันก็ไม่กลัวด้วย
จอนนี่ลุย come on
เรื่องใหญ่แล้ว
Hello, we spin hard about the same hard you may find it
Yes, thank you.
Okay, white and fasting hall with some pam pam.
Yes, thank you.
เฮ้ยมันพูดอะไร
มันมั่ว
มันมั่วแล้วมึงอะไปมั่วอะไรกับเขา ฮะ คุณหนูต้องการให้ผมทำอะไรครับ
Peace with hard you may find it for the same girl.
แล้วมึงคิดว่ากูรู้ไหมเนี่ย ผมถามว่าคุณหนูต้องการให้ผมทำอะไร
ฉันบอกว่าไปจัดการมันจับมัน
ได้คุณหนู
ไปจับมันเลย
ไอ้ยานะไอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
คุณจะจับแฟนผมได้ยังไงอะ
ก็คุณหนูสั่งให้จับผมต้องจับสิครับ
คุณหนู
จับมันออกไปจากบ้านฉันฉันไม่อนุญาต
อย่าอย่าจับนี่ปล่อยเลย
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยเมียด้วย
อย่าอย่า
หยุด ทุกคนหยุดเดี๋ยวนี้ยังไม่ต้องทำอะไรลงไปทั้งนั้น
เดี๋ยวนะคะ มาห้ามพวกเราทำไมคะคุณยิ่งเสา คุณโย่งศักดิ์
ถูกแล้ว อาจารย์โย่งศักดิ์จะมาบอกว่าทุกคนเอาในพลกับสิตาไปไหนไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เพราะว่านายพล กับสิตาจะต้องไปออกรายการเรดี้พาแซบของเดียน
ไม่ฉันไม่อนุญาต
ไม่อนุญาตได้ยังไง เหตุผลที่จะต้องเอาไปก็เพราะว่ารายการที่ on air ไปเมื่อเช้ากระแสดีมากผู้คนเรียกร้องนี่คิวจอก็เป็นหางว่าวเลย
ไม่ไม่ได้นะฉันไม่ยอมอ่ะฉันไม่ยอมอ่ะคุณพลต้องอยู่กับฉัน
ไม่ยอมก็ต้องยอมเพราะว่าตอนนี้ คุณพลกำลังเป็นตัวเงินตัวทองของพวกเรา
เฮ้ย
อาจารย์อะไรนะอาจารย์เปลี่ยนเป็นตัวทำเงินทำทองดีกว่าครับ
เอ๊ะคุณพลกำลังจะเป็นตัวทำเงินทำทองให้กับพวกเราค่ะ
ไอ้
เออแล้วเราเอาไงดีครับคุณหนู
ไม่รู้ ใครทำอะไรก็ทำ
ได้ครับ
จะไม่ยอม หยุดหยุด
อะไร
แกจะทำอะไรฮะวิเวียน
วิเวียนไหนเอ้ยเดี๋ยว เฮ้ยหลุยฉันชื่ออะไร ฉันชื่ออะไร
ใช่ ใช่ ใช่ใช่
ฉัน เดี๋ยวนะ
ตั้งตั้งตั้งสติดิ
นี่กูจะงงใครก่อนดีวะ
ชื่ออะไรตกลงชื่ออะไร
ไอ้หลุยใจเย็น
Yes,
นะ
thank you.
ใจเย็น thank you ทำไมอ่ะ ใจเย็นนะ you I ชื่ออะไร
โอเค
ผมชื่อโอเค
เนมเนมเนม
My name my name I
Johnny.
จอนนี่ก็คุณหนูให้จอนนี่บอกว่าจะทำอะไรจอนนี่อยากอุ้มคุณหนูจอนนี่ก็เลยทำ
ไม่เอาฉันเวียนหัวหมดแล้วเนี่ย
อุ้มไม่อยู่หรอกคุณหนูได้ตีลังการอบบ้านเลยครับ
เหรอ
เมื่อกี้เนี่ยผมเห็นแล้ว
เฮ้ยหลุย อุ้มคุณหนู
อุ้ยหลุยจัดการ
Hello.
ฮัลโหลอะไร
Good morning.
ชอบหรือไม่ชอบ
I'm fine, thank you and you.
Oh, thank you.
Oh, it's been how with you มาก็ไม่ได้ think my house.
Okay, okay.
อะไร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 ทำอะไร
ตบคืน
ทำอะไร
ไปจับมัน
ครับ
ไปจับใครอีกแล้ว
โอ๊ยฉันเวียนหัวหมดแล้วเนี่ยคุณพลไปไหนไม่ได้หรอกค่ะ
เออเออเอ้ยแต่ผมต้องไปออกรายการ
ต้องไปออกรายการเพราะว่า
เลดี้พาแซ่บ
คุณก็ต้องมีรายได้ด้วยใช่ไหมไปออกรายการ
ไอ้ดูเทียบเฟรมดิ
ได้ไหมอันนี้ได้ไหม
เฟรมเปิดอะเออเอานี้นะเปิดแบบนี้นะโอเคโอเคเปิดแบบนี้คู่ก่อนแล้วค่อยกว้างออกเดี๋ยวนะ
นี่ได้ไหม แค่นี้พอนะพี่นะ โอเคโอเค
อาจารย์โย่งศักดิ์ครับ
ว่าไงฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเข้ารายการแล้วอาจารย์ก็สัมภาษณ์ได้เลยนะครับ
ได้เลยคุณบิ๊ก
ที่เอาตาม feel อาจารย์ด้วยก็ได้นะครับนอก
ได้สบายมาก
นอกเหนือจากสคริปต์ที่ให้ไปแล้ว
ได้เอาเอาอิมพไว้นะ
อ่า improvise ได้
จ้าจ้า
นะครับถ้าถ้าบางสิ่งบางอย่างก็ safe นิดนึงนะอาจารย์เนาะเพราะอาจารย์
ไม่เป็นไรอาจารย์ save ได้อยู่แล้ว
อ่าขอบคุณมากครับอาจารย์ครับโอเค
จ้าขอให้จงเจริญเจริญนะเออครอบครัวอยู่ดีมีสุขนะอื
ครับครับขอบคุณมาก
ม ให้เจริญยิ่งขึ้นไปแล้วก็อาจจะเสี่ยงโชคเสี่ยงอะไรก็ขอให้มีโชคมีชัยนะ
ครับอาจารย์ฮะ
จะไปเหนือมาใต้ก็ขอให้ปลอดภัยจ้าจานาบิ๊กนะทั้งตั้งใจทำงานให้คุณพระรักษา
ครับครับ ครับผม อาจารย์เดี๋ยวผมไปหาที่บ้านเดี๋ยวผมไปหาที่บ้าน เนาะเดี๋ยววันนี้ทำงานแป๊บหนึ่งครับ
ไปนู่นเลยเหรอ
ครับครับโอเคพร้อมนะหนู
ให้ขยักขย่อน
พร้อมครับพร้อมครับ
พร้อมคู่ไว้
ค่ะ
ห้า
ฮัลโหลค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะคลิปคลิปที่ cover รอน้องกลับนาใช่ค่ะส่งไม่ทันแล้วค่ะเขาตัดสินไปแล้วค่ะค่ะของพี่นุ้ยเชิญยิ้มค่ะได้ได้ค่ะในใน YouTube นะคะค่ะค่ะโทษค่ะ
ไม่เป็นไรพูดนานๆได้พูดนานๆพร้อมนะฮะไม่ทัน
ค่ะ
จ้ะ
แล้วครับเขาเขา cover ไปหมดแล้วโอเคพร้อม ห้า ได้ยินพี่ป่ะหนูได้ยินพี่ป่ะ
ได้ยินครับได้ยิน
หูเอาไว้ทำไมหูอะ
อ๋อโทษพี่โทษโทษ
เฮ้ยหูวางกล้องนี้เลยฮะ
เออ
เอายังคะ
ซื้อมาให้ให้ฟังให้ฟังไม่ได้ซื้อมาคล้องคอเล่นพร้อม ห้า ห้า
ห้าอะไรครับ
ห้าโมงกว่าแล้วใช่ไหมตอนนี้
ใช่สิ
จะหกโมงแล้วพี่
นี่จะเอาหรือยังล่ะ
นี่ นี่
แล้วจะได้พักกินข้าว
นี่ยังไม่ได้ถ่ายเลยนะคุณบิ๊ก
เออ เอาพร้อมแล้วครับ
เดี๋ยว
เอาจริง
อาจารย์มีงานอีก
โอเคนะอยู่โอเค
โอเคโอเค
โอเคห้า สี่สามสอง
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ Ready พาแซบค่ะ
แหมคุณชมพู่คะคุณชมพู่นี่ดูขี้เหร่ขึ้นเยอะเลยนะคะ
ค่ะ อุ้ยตาย คุณละแหมมาแทนคุณตั๊กแต่ยังหน้าดำปียังกับคุณตั๊กเนี่ย
คัดครับคัดครับคัดเอ่อ
อะไร อะไรครับ
อาจารย์ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตอาจารย์ไม่ไม่พาดพิงถึงคนอื่นเนาะฮะอาจารย์เนาะ
ไม่พลาดพิง
ครับครับครับ
ไม่
ครับ
แหมเดือดร้อนทำไมล่ะฮะเดือดร้อนร้อนตัวเป็นผัวคุณตั๊กหรือไง
เออไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะพอดีเนี่ยตอนนี้ถ้ารายการทีวีอย่างเงี้ยถ้ามาบูลลี่กันอะไรเงี้ยเดี๋ยวโดนกระแสโซเชียลฮะอาจารย์
เอาได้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 
โอเคนะครับผมขอต่อเลยนะฮะขอต่อเข้าอาจารย์เลยนะครับ
อุ้ยตาย ตัวลำบาก
ครับผม
อาจารย์ครับอาจารย์ผมว่าสัมภาษณ์เลยดีกว่าครับนี่ผมรอนานครับไม่พร้อมกันสักทีเลย
ต้องเปิดเลย
นี่ผมก็ง่วงแล้วนะครับแล้วแฟนผมเนี่ยหลับไปครึ่งตัวแล้วครับเนี่ย
ค่ะตอนนี้เราก็ขอเชิญพบกับคุณพลพ่อครัวมือใหม่และแม่ของเขาเองค่ะ
แม่ ที่รักที่รักใจเย็น
กูถามมึงหน่อยเนี่ยถ่ายรายการเนี่ยเขาให้มึงเท่าไหร่ มึงพูดตรงๆดิ
สี่พัน
ฮะสี่พัน มึงบอกสี่พันแล้วกูก็ไม่อยากบอกค่าตัวเลย
จีบนางสิตังแล้วก็เอามันเป็นเมียซะ
บ้าจะบ้าเหรอหน้าตาแบบนั้นผมกลัวผมไม่กล้าหรอกครับ